ละครสั้นเรื่องฆาตกรลึกลับไปดูกันเลยค่ะ เฮ้ย นี่ก็เปิดเทอมใหม่แล้ว เดี๋ยวไปหาเพื่อนใหม่หน่อยดีกว่า เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ๆเอง อ้าว สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ครูมีนักเรียนใหม่มาแนะนำให้รู้จัก ชื่อลิลลี่จ้ะ นี่เพื่อนๆ ฉันชื่อลิลลี่นะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะ โอเค โอเค นี่ลิลลี่ คะครู เธอไปนั่งใกล้ๆไข่มุกตรงนั้นนะ ได้ค่ะ อืม อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ ตรงนี้นี่นา นี่เราขอนั่งข้างเธอนะ ได้สิ เฮ้ย นี่จินนี่ นี่จินนี่ อะไรหรอเนี่ยมาหาฉันทำไม ฉันจะทำงานค้าง เฮ้ย นี่เธอมันก็ค่าว่างแล้วนะ เดี๋ยวฉันขอคุยด้วยกันแป๊บเดียว เออ ก็ได้ก็ได้ งั้นมีอะไรหรอ คือ ฉันจะบอกอะนะว่าตั้งแต่ตอนเทอมที่แล้วมีฆาตกรลึกลับใช่ไหมมาบุกที่โรงเรียนของเรา นี่มันจะเป็นไปได้จริงๆหรอ อืม ก็งั้นแหละมั้ง ก็น่าจะเป็นไปได้จริง เฮ้ย แต่ไม่ต้องไปเชื่อมากหรอกนะ อืม ก็แบบมันเป็นเรื่องที่แบบ เออ เออ เดี๋ยวเขาก็มาจัดการเองแหละ เธอไม่ต้องห่วงหรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับโรงเรียนเรา เฮ้ย แต่ฉันว่าไม่มีจริงหรอกน่า มันจะไปอะไรกัน เดี๋ยวเราไปล่าท้าผีกันดีไหม เขาบอกว่าเป็นคนที่เสียชีวิตแล้ว แล้วเป็นผีฆาตกรอะไรบางอย่างอะเธอ เออได้ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะ โอเค เนี่ยแล้วก็เป็นนักเรียนใหม่ได้ยินแต่เพื่อนพูดว่ามีฆาตกรลึกลับอยู่ที่โรงเรียนของเรา ไม่ไม่เห็นหน้า ตำรวจไม่เคยจับได้เลย มันบุกของเรียนเราตั้งนานแล้ว แต่ว่าตำรวจก็ไม่เคยจับได้ เฮ้ย มันจะเป็นไปได้จริงเหรอ เฮ้ย น่ากลัวว่ะ เราไม่น่าย้ายมาโรงเรียนที่นี่เลย แต่ไม่เป็นไร เพื่อนๆก็รู้จักเราแล้ว จะย้ายไปอีกก็คงไม่ได้ อยู่ที่นี่ก่อนดีกว่า เออ นี่ได้เรียนวิชาใหม่แล้ว เดี๋ยวขึ้นไปดีกว่า เดินตามเพื่อนไปเลย แล้วก็จะคอยดูเรื่อยๆว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม แต่ว่าตอนเย็นน่ะ ขอกลับไวๆนะ พอจะถึงเวลากลับบ้านก็จะไปเลย หืม น่ากลัวชะมัดเลย เฮ้ย เดี๋ยวตอนนี้ไปเรียนก่อนดีกว่า นี่ลิลลี่ เธอได้ยินเรื่องเล่าที่โรงเรียนเราไหม ตั้งแต่เทอมที่แล้วน่ะ เออ ฉันก็ได้ยินผ่านๆนะ ฆาตกรลึกลับอะไรบางอย่างอะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ใช่เลย เธอมันน่ากลัวมากเลยนะ จะบอกเดี๋ยวเย็นนี้เธอกลับบ้านกับเราไหม โอเค ฉันได้ยินข่าวว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งอะไปล่าท้าผีตั้งนานแล้ว แล้วก็เจอฆาตกรลับอะเฝ้าอยู่ห้องนั้นด้วย เฮ้ย ทั้งผีทั้งฆาตกรเลยเหรอ เฮ้ย น่ากลัวจะตาย อืม แต่บางคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระก็ได้ แต่ฉันคิดว่าไร้สาระหรือเรื่องจริง ฉันก็จะรีบกลับบ้านแหละ น่ากลัวชะมัดเลย ใช่ใช่ ณตอนสองทุ่ม เฮ้ยนี่พวกเราว่าจะมารอล่าท้าผี ล่าท้าฆาตกรอะไรก็ไม่รู้ มีฆาตกรจริงเหรอในโรงเรียนนี้ เรียนมาตั้งนาน ตั้งแต่อนุบาลถึงม ห้าเนี่ยยังไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะ ทั้งผีทั้งฆาตกรยังไม่เคยเจออะไรเลย เฮ้ยแก เนี่ยฉันก็ง่วงแล้วนะเนี่ย โอ้โห ตอนนี้มันจะสี่ทุ่มแล้วนี่แกยังจะไม่ไปอีกเหรอ เออ เนี่ยฉันถามแกหน่อย แกคิดอะไรอยู่ตอนเนี้ย น่าจะกลับบ้านไปกันตั้งนานแล้วเนี่ย จะมาดจะมารอดูอะไรก่อน คือมัน มันไม่มี เฮ้ยพวกแก เราก็รอตั้งนานแล้วนะทำไมมันไม่มีเลยนะ เออ เดี๋ยวฉันขอเดินออกไปสำรวจดูก่อนนะ เออเออฉันไปด้วย เออนายนายฉันไปด้วยดิ เออไปไปไป โอ้โห พวกแกพอออกมาข้างนอกนี่มันวังเวงจังเลย โอ้โห ฉันคิดถึงแม่จัง ฉันน่าไม่มากับพวกแกเลย ฉันน่าจะกลับไปหาพ่อกับแม่ โอ้โห ขนลุก มันจะมีอะไรหรือเปล่า น่ากลัว พวกนายนะมันเสียงอะไรอ่ะ เออจริงด้วยฉันได้ยินเสียงคนเดิน เฮ้ยน่ากลัว ขนลุกไม่ไหวแล้ว ฉันอยากกลับบ้าน เฮ้ยนี่ก็ตั้งใจกันมาจะไปกลัวทำไม ใครกลัว ฉันไม่ได้กลัวซะหน่อยนะ เฮ้ยแกอย่ามาทำแบบนี้เลย เดี๋ยวเขาก็รู้หมดแล้วว่าเราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเขาก็มาฆ่าเรากันหมดหรอก นี่แกจะทำยังไงล่ะ เฮ้ยฉันก็กลัวเหมือนกันนะ เฮ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้โหเหมือนได้ยินเสียงนักเรียนผู้ชายคุยกัน <laughs> เสร็จฉันแน่ ฮ่าฮ่า อ้ายนี่ ฮ่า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  เฮ้ยฉันยอมแล้วฉันฉันยอมแล้วไม่ ให้วันนี้เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยคนตายเหรอเฮ้ย คนตายเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเฮ้ย สำหรับละครสั้นเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องฆาตกรลึกลับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย